อันนี้คือต้องบอกเลยเห็นไหมเป็น the new era ของกรุงเทพมหานครนะคะพูดเรื่องของการ reprioritize นะคะการลงทุนไปกับเรื่องของ infrastructure ของ pedestrian ของคนเดิน niramon serisakul ค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง อยู่ภายใต้ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านยุทธศาสตร์เมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์ของเราเนี่ยนะคะก็ตั้งมาปีนี้ก็เป็นปีที่ แปด แล้วนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเรื่องของนะคะความตระหนักว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะคะของประวัติศาสตร์นั่นก็คือเอ่ออยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าศตวรรษของเมือง ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยประชากรเนี่ยเกินครึ่งโลกเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองก็เต็มไปด้วยปัญหาค่ะกรุงเทพก็เป็นตัวต้นตัวอย่างที่ดีนะคะของการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาของเมือง ถ้าเราทำนะคะให้เมืองเนี่ยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้รถยนต์น้อยลงนะคะเราสามารถเดินได้มากขึ้นนะคะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะแค่นี้ตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาในกรุงเทพเนี่ยสามารถบรรเทาเบาบางลงได้ ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็อยากจะมาพูดนะคะในใน สองสาม ประเด็นที่ที่ทาง uddc เนี่ยทำงานอยู่นะคะนั่นคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีทางด้านข้อมูลนะคะประกอบกับเรื่องของการออกแบบเมืองด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยเพื่อสร้างสร้างสรรค์เมืองที่ดีนะคะมันมีข้อมูลนะคะที่ forecast เอาไว้นะคะว่าในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยนะคะ จำนวนประชากรที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะที่เรียกว่าคนสูงอายุเนี่ยจะเป็น จำนวนที่มากกว่านะคะเด็กวัยรุ่นก็คือวัยทำงานคือวัยแบบ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเป็นครั้งแรกแล้วคนเหล่านี้เนี่ยมีจำนวนมากถึง สองพัน กว่าล้านคนเออนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีตัวเลขอีกว่าจะมีคนที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะที่เรียกว่าเป็นเจนใหม่เนี่ยศตวรรษกนิกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า ที่ท้าทายมากๆคือคนเหล่านั้นเนี่ยจะอาศัยอยู่ในเมืองนะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นความท้าทายที่ทุกเมืองต้องเผชิญ เราจะเห็นนะคะคำช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีแนวความคิดมากมายนะคะที่ผลิตออกมานะคะในศาสตร์ของเมืองเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคำว่า inclusive and access city เนี่ยทำให้คนทุกกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าถึงสภาวะที่ได้พูดมาเนี่ยอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ ลองมาดูในกรุงเทพกันแล้วกันนะคะเมืองที่เราอาศัยอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่ากรุงเทพเนี่ยนะคะกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายเอ่ออย่างมากนะคะที่รอเราอยู่นะคะ หลังจากสิงคโปร์คือประเทศไทยแล้วนะคะที่กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยต้องบอกว่าเอ่ออย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะคะสิงคโปร์เนี่ยประชากรสูงวัยเนี่ยนะคะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยก็ตามหลังประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกว่ากรุงเทพแก่กว่าประเทศไทยนะคะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แผนที่ที่แสดงให้เห็นในในภาพเนี่ยก็คือแสดงให้เห็นนะคะว่าย่านไหนที่มีคนสูงอายุเนี่ยอาศัยอยู่มากนะคะลองจินตนาการนะคะว่า ส่วนใหญ่ท่านก็จะเห็นว่าจะอยู่ในย่านเมืองเก่าการเดินทางนะคะอาจจะยังค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะระบบรางก็กำลังพัฒนาแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมไปหมดเรื่องของทางเดินเท้าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะลองจินตนาการดูว่าณปัจจุบันเวลาเราเดินทางอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังงานอย่างมากนะคะไปทำงานเนี่ยกลับบ้านนี่ก็เหนื่อยมากแล้วชาวกรุงเทพทุกคนนะคะ ท่านลองจินตนาการว่าถ้าท่านอายุ เกินหกสิบอ่ะท่านอาศัยอยู่ในเมืองเนี้ยนะคะในในย่านแบบนี้นะคะท่านจะมีสภาวะอย่างไรนะคะที่ uddc เนี่ยนะคะก็พยายามที่จะผลักดันนะคะเรื่องของการเสนอนะคะ solution ให้กับเมืองนะคะโดยเราก็ใช้ approach ใหม่ๆนะคะ methodology ใหม่ๆอย่างเช่นเราก็พยายามที่จะใช้เรื่องของ data technology นะคะมาประกอบเรื่องกับการออกแบบนะคะผ่านกระบวนการร่วมหารือกับ stakeholder หลากหลายกลุ่มก็อันนี้เป็นโครงการนะคะที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยนะคะก็คือโครงการผังแม่บทยุทธศาสตร์การฟื้นฟูเขตเมืองชั้นในของกรุงเทพมหานครนะคะที่เราทำให้กับกทมประมาณห้าปีที่ผ่านมานะคะ ชื่อเรียกสั้นๆก็คือกรุงเทพสองห้าศูนย์นะคะกรุงเทพจะเป็นอย่างไรเมื่อครบสองร้อยห้าสิบปีในปีสองห้าเจ็ดห้านะคะ สิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างให้เกิดนะคะก็คือเรื่องของการ แลกเปลี่ยนนะคะระหว่างความหลากหลายในเมืองเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีทรัพยากร มากมายนะคะเต็มไปด้วยความหลากหลายนะคะแต่ความหลากหลายนั้นน่ะมันจะไม่ได้นำไปสู่ประโยชน์หรือว่าเอ่อเกิดความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมได้เลยถ้ามันไม่มีการ synergize กันนะคะ ความหลากหลายที่มีอยู่ diversity ที่มีอยู่นะคะถ้ามันไม่ได้มี synergy กันเนี่ยนะคะ creativity ก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่านต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเราพยายามที่จะเชื่อมโยงนะคะด้วยกัน ด้วยวิธีอื่นๆที่ไม่ใช่รถนะคะอย่างเช่น ทางเดินเท้านะคะทางจักรยานขนส่งมวลชนนะคะเอ่อแล้วก็รวมไปถึงการพยายามจะหาพื้นที่นะคะที่เป็น พื้นที่สีเขียวแห่งใหม่ๆนะคะของกรุงเทพมหานครภายใต้ข้อจำกัดนะคะว่ากทมเองเนี่ยนะคะไม่ได้ดูแลพื้นที่ทั้งหมดนะคะทุกตารางนิ้วของกทมเนี่ยกทมไม่ได้ดูแลทั้งหมดนะคะ สืบเนื่องมาจากเรื่องของโครงสร้างในการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะดูเรื่องของพื้นที่ยุทธศาสตร์นะคะที่จะนำมาพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าโครงข่ายต่างๆนะคะให้มันยกระดับคุณภาพของชีวิตของของผู้คนนะคะ โครงการที่ที่ได้สำเร็จลงไปนะคะการผลักดันนะคะร่วมมือของกรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับกระทรวงคมนาคมโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมทางหลวงชนบทนะคะนั่นคือโครงการสวนลอยฟ้า chao phraya นะคะต้องเรียกว่าเป็นโครงการต้นแบบนะคะที่มีการร่วมมือกันระหว่าง หน่วยงานท้องถิ่นนั่นคือกทมนะคะแล้วก็หน่วยงานส่วนกลางนะคะซึ่งเราไม่ค่อยเห็นมากนักนะคะภายใต้รัฐไทยที่มีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีความค่อนข้าง fragment นะคะนั้นในขณะเดียวกันก็มีความรวมศูนย์นะคะอันนี้ต้องบอกเลยเป็นโครงการที่เป็นต้นแบบจริงๆนะคะที่ร่วมมือกันเนี่ยโครงสร้างรถไฟฟ้านะคะลาวาลินที่ทิ้งร้างเอาไว้นะคะสามสิบปีตอนนี้ก็เปลี่ยนโฉมกลายเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะระดับพรีเมียมนะคะมีพื้นที่สีเขียวข้างบนเป็นจุดชมวิวนะคะมันคือโครงการที่จะ rebrand กรุงเทพเนี่ยว่าพร้อมแล้วสำหรับยุคใหม่นะคะเวลาเราพูดถึงพื้นที่สาธารณะกรุงเทพเนี่ยทางเท้านะคะอยากจะเดินหนีไปพ้นๆแต่ตอนนี้คือเป็น High Quality Public Space นะคะสิ่งอีกอันนึงที่อยากจะที่อยากจะเน้นจากโครงการนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ ริเริ่มโดยชุมชนนะคะ ด้วยกระบวนการการร่วมหารือเนี่ยนะคะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้กำหนดเอาไว้เลยนะคะว่า uddc จะต้องมีการนะคะ จัดเรื่องของการ engage แล้วก็ consultation เนี่ยที่เข้มข้นนะคะเราทำกัน หลายครั้งมากนะคะแล้วก็ไอเดียตรงนี้ต้องบอกว่ามาจากชุมชนนะคะ จากประธานชุมชนท่านหนึ่งอายุแบบเจ็ดสิบนะคะก็ถ้าจะให้ชื่อก็คือคุณลุงประดิษฐ์ห้วยหัวหงทองนะคะซึ่งตอนนั้นท่านเป็นประธานชุมชนบุพารามในย่านกะดีจีนนะคะ ท่านก็พูดอย่าง simple มากเลยนะคะตอนนั้นท่านก็บอกว่า เออมันมีโครงสร้าง สะพานด้วนนะคะซึ่งตอนนั้นแบบเราก็ เออไม่รู้จักนะคะสะพานด้วนเราเห็นโครงสร้างรถไฟฟ้าลาวาลินแต่เราไม่ไม่ทราบว่าชาวชุมชนเรียกว่าสะพานด้วนนะคะ ท่านก็บอกว่าทำไมถึงไม่เอามาใช้ประโยชน์นะคะถ้าสมมุติมันเปลี่ยนเป็นทางเดินเท้าเนี่ยหลานของท่านสามารถที่จะเดินข้ามไปเรียนที่ฝั่งพระนครได้โดยไม่ต้อง นั่งรถเมล์อ้อม เนี่ยค่ะอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นความเป็นความสำคัญนะคะเป็นประโยชน์มากๆในการที่จะจัดเรื่องของการรับฟังนะคะแล้วก็การการฟังความคิดเห็นข้อเสนอจากจากคนในพื้นที่นะคะ เราก็สามารถที่จะ เราก็สามารถได้รับข้อมูลนะคะนี่พูดในมุมของนักผังเมืองเนี่ย เราสามารถที่จะได้รับข้อมูลแบบเอ่อเนี่ยค่ะดีๆนะคะที่สามารถเอามาพัฒนาแบบต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างรางรถไฟที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะที่ทิ้งร้างไว้เนี่ย มันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็น พื้นที่สาธารณะนะคะจุดชมวิวสีเขียวนะคะให้คนมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็นะคะพื้นที่ตรงนี้มันก็ส่งต่อนะคะไปสู่พื้นที่คลองโอ่งอ่างนะคะที่สำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยปรับปรุงต่อเชื่อมไปถึงเยาวราชเนี่ยอันนี้ time scale ใหม่ๆนะคะไอ้เมืองสิบห้านาทีที่ตอนนี้เนี่ยในหลายประเทศเนี่ยอย่างเช่นปารีสเนี่ยนโยบายใหม่ของเอ่อ candidate นายกเทศมนตรีปารีสเนี่ยพูดถึง fifteen minute city นะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางจากไหนเนี่ยคุณสามารถถึงจุดหมายภายในสิบห้านาที เนี่ยค่ะ time scale ใหม่ที่คนไม่เคยจินตนาการมาก่อนการใช้ตัว data technology เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะ กับการออกแบบเมืองนะคะท่านจะเห็นว่า ถ้าท่านจำแผนที่ เมืองเดินได้เมืองเดินดีนะคะหรือ Good Walk Map เนี่ย before after เห็นไหมคะ พื้นที่สีเขียวที่ท่านสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ใช้รถยนต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะเกือบ สอง เท่าเนี่ยจาก สี่สิบเก้า เป็น เจ็ดสิบหก เมื่อท่านมีการปรับปรุงโครงสร้างอันเนี้ยนะคะที่ไอเดียมาจากคุณลุงอายุ เจ็ดสิบ นะคะแต่แน่นอนไม่ได้ทำแค่นั้นนะคะท่านต้องมีการปรับปรุง network นะคะภายในย่านด้วยเห็นไหมคะแต่ก่อนเนี่ยจากปากคลองตลาดนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นหนึ่งใน tourist destination ของกรุงเทพนะคะ มายังย่านกะดีจีนคลองสานแต่ก่อนเนี่ยนะคะย่านกะดีจีนคลองสานนี่เป็นย่านพหุวัฒนธรรมสำคัญมากนะคะมีมรดกวัฒนธรรมมากมายนะคะน่าเที่ยวน่าเดินแต่คนไม่ข้ามหรอกค่ะเพราะว่ามันเดินมันสัญจรมายากอันนี้เป็นตัวอย่างของการที่จะต้องสร้างให้เกิดการเชื่อมอย่างมียุทธศาสตร์อะ strategic connectivity for synergic diversity อันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะพอมันเออมันมันเชื่อมกันง่ายมันก็เกิด synergy นะคะตอนนี้ก็ชาวบ้านนะคะไปมาหาสู่กิจกรรมมีการทำร่วมกันนะคะเนี่ยปลายปีเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม Art Festival Music Festival อะไรทำร่วมกันนะคะการเชื่อมโยงมันก็มากขึ้น synergy ก็ก็เกิดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงโอกาสทางเศรษฐกิจของพื้นที่ที่ก่อนเป็นพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะย่านฝั่งธนเนี่ยนะคะ ที่เรื่องของ public investment ในเรื่องของ infrastructure เนี่ยน้อยตอนนี้เนี่ยนะคะโอกาสในการที่ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะ ขายของนะคะพัฒนาธุรกิจอะไรต่างๆก็มากขึ้นด้วยนะคะเนี่ยคือเอ่อมันนำไปสู่นะคะโอกาสในการที่จะสร้าง inclusive economy ได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ด้วยโครงการกรุงเทพสองห้าศูนย์นะคะที่พูดถึง strategic connectivity for synergic diversity เนี่ยก็ไม่ได้หยุดแค่ตรงสวนลอยฟ้า chao phraya นะคะเราก็ทำอีกหลายๆพื้นที่ ใครมีโอกาสนะคะไปวิ่งที่สวนลุมนะคะท่านจะรู้ว่าจากสวนลุมเนี่ยไปสวนเบญจกิตินะคะที่ตั้งอยู่บนถนนอโศกรัชดาเนี่ยจริงๆมันเชื่อมด้วยสกายวอล์กนะคะที่ เก่า นะคะร้อนสร้างมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับชุมชนมากขึ้นโครงการตัว Bangkok Green Bridge นะคะโครงการสะพานเขียวกรุงเทพเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นโครงการ Skywalk แห่งแรกของของกรุงเทพมหานครนะคะยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะคะกว้างเป็นคอนกรีตไม่มีร่มอะไรเลยนะคะแล้วก็มีจุดเชื่อมโยงกับชุมชนประมาณสามจุดนะคะชุมชนด้านล่างก็เป็นชุมชนคล้ายๆย่านกะดีจีนคลองสานฝั่งธนก็คือเป็นความ พหุวัฒนธรรมนะคะมีมีโบสถ์คริสต์มีเอ่อมีมัสยิดมีวัดไทยนะคะเออแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีการเชื่อมโยงเลยนะคะทางตั้งกับคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะที่วิ่งไปจากสวนลุมไปสวนเบญจกิตินะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์จาก foot traffic เนี่ยคือวิ่งผ่านไปเลยไม่ได้แวะชุมชนนะคะสิ่งที่ชุมชนได้ก็คือเรื่องของความมืดนะคะความอับ ที่อยู่ข้างล่างนะคะความเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นเนี่ยกทมก็มีดำริบอกว่าทำยังไงให้หนึ่ง connect นะคะทั้ง connect จากถนนวิทยุไปถนนอโศกรัชดาทุกท่านก็ทราบว่ามันเป็นเส้นเศรษฐกิจทั้งคู่นะคะ สองคือ connect เอ่อเรื่องของชุมชนนะคะเข้ากับตัวสะพานอันที่สามนะคะ connect nature นะคะ nature เรื่องของธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่นะคะ infrastructure ของเมืองนะคะ เนี่ยค่ะลองดูแบบมันเป็นชุมชนที่น่าสนใจนะคะเป็นต้องบอกว่าพอเราไปเดินอยู่เนี่ยนะคะเป็น ต้องบอกว่าเป็น the last urban village ใน ในในย่านธุรกิจศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพนะคะโดยรอบเนี่ยจะเป็น ออฟฟิศอาคารสูงคอนโดมิเนียมทั้งหมดแต่จะมีเนี่ยค่ะเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะของชาวสามศาสนาเนี่ยอยู่ข้างใต้สะพานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการปรับปรุงนะคะตรงสะพานเขียวให้มันมีความเอ่อ ตัวสกายวอล์กให้มีความเขียวมากขึ้นนะคะมีทางเชื่อมไปสู่พื้นที่ด้านล่างได้มากขึ้นนะคะ เออ เนี่ยค่ะคุณภาพชีวิตนอกจากของชุมชนเนี่ยนะคะของเอ่อโดยรวมเนี่ย circulation การ move การเดินทางข้ามย่านเนี่ยมันก็ไปเออมันก็สามารถเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออันนี้คือภาพเอ่อ ที่มองไปในเอ่อในภาพในในระยะไกลนะคะที่ให้นโยบายมาจาก สำนักการโยธานะคะกรุงเทพมหานครบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเส้นอโศกรัชดาเนี่ยมันกำลังจะพัฒนาเป็น sub ซี บี ดี แห่งใหม่นะคะทุกท่านจะทราบว่าตรงย่านพระรามเก้าเนี่ยมักกะสันเนี่ยนะคะกำลังจะมี High Speed Train นะคะที่จะมาสร้าง จะเชื่อมกรุงเทพเข้ากับในระดับ international เลยนะคะด้วย High Speed Train แล้วก็เชื่อมไปยังสุวรรณภูมินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้คือเส้นต้องเรียกว่าเส้นยุทธศาสตร์นะคะ เออทำอย่างไรนะคะที่จะเชื่อมตรงนี้ลงมาเข้า Green Bridge นะคะแล้วก็เชื่อมไปยังเมืองเก่าสวนลอยฟ้านะคะเนี่ยอันนี้คือต้องบอกเลยเห็นไหมเป็น the new era ของของกรุงเทพมหานครนะคะพูดเรื่องของการ reprioritize นะคะการลงทุนไปกับเรื่องของ infrastructure ของ pedestrian ของคนเดินนะคะกับชุมชนนะคะอันนี้ก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะนี่ก็เอามาให้ดูนะคะเรื่องของเอ่อ Good Walk Score นะคะที่จะเพิ่มขึ้นอย่างเท่าทวีคูณนะคะถ้ามันมีการปรับปรุงไอ้ตัว network นี้ขึ้นนะคะ นอกจากกรุงเทพมหานครนะคะเอ่อเมืองต่างๆเนี่ยก็มีศักยภาพสูงเช่นกันนะคะตอนนี้เราจะเห็นเรื่องของเอ่อการอภิวัตของเมืองเมืองเอ่อขนาดรองลงมานะคะหัวเมืองต่างๆนะคะในในประเทศไทยนะคะที่ ลุกขึ้นมาพัฒนาเมืองของตัวเองแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้โอกาสที่มากับระบบรางนะคะที่จะเชื่อมเอ่อเมืองต่างๆของกรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยนะคะเข้ากับกรุงเทพแล้วก็เชื่อมกับภูมิภาคนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อข้อมูลเนี่ยนะคะจำเป็นนะคะในการที่จะ เอ่อเคลื่อนเคลื่อนเมืองเนี่ยสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมียุทธศาสตร์นะคะนี่ก็ uddc ก็ร่วมกับสสสในการจัดเตรียม ชุดข้อมูล Data เมืองเอาไว้ สามสิบสาม เมืองนะคะพร้อมที่จะมีการ พัฒนา อย่างที่ได้นำเสนอไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินพื้นที่สีเขียวนะคะทำยังไงให้เมืองมันเป็น the access city นะคะเมืองที่เข้าถึงได้โดยคนทุกกลุ่ม อย่างเช่นเชียงใหม่นะคะสิ่งที่เราทำก็เรื่องของการเดินนะคะการปรับปรุงพื้นที่ในคูเมืองนะคะซึ่งเต็มไปด้วย วัดเก่าๆนะคะแล้วก็มรดกวัฒนธรรมต่างๆมากมายนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการ พัฒนานะคะเศรษฐกิจใหม่ที่นอกเหนือไปจากการท่องเที่ยวนะคะเรื่องของการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะเตรียมตัวสำหรับเรื่องของสังคมสูงวัยเนี่ยเรื่องเบสิกที่สุดก็คือเรื่องของทางเท้ากับการเดินนะคะก็จะมี การจัดทำการออกแบบนะคะปรับปรุงเรื่องของทางเดินเท้าการขยายพื้นที่การเดินเท้าปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่อย่างเช่นที่ภูเก็ตตอนนี้เนี่ยเรื่องเมืองก็ดังที่กล่าวในตอนต้นนะคะเราเรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญนะคะช่วงเวลาที่เรียกว่าศตวรรษแห่งเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การนะคะพยายามที่จะ หา solution ใหม่ๆนะคะให้กับปัญหาของเมืองเนี่ยมันคือทางออกของความยั่งยืนนะคะไม่ใช่แค่ของเมืองแต่มันคือของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะศาสตร์ของเมืองเนี่ยจริงๆถ้าจากที่ได้นำเสนอไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า อาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญหลากหลายศาสตร์มากนะคะ โอกาสทางวิชาชีพตรงนี้เปิดกว้างมากแล้วก็ต้องการศาสตร์หลายศาสตร์นะคะไม่ได้มีแต่สถาปนิกนะคะที่ที่ทำงานนะคะสถาปนิกก็สถาปนิกหลากหลายสาขานะคะทั้งสถาปนิกผังเมืองภูมิสถาปนิกนะคะแล้วก็สถาปัตยกรรมหลักนะคะแต่นอกจากนั้นเนี่ยเห็นไหมคะเราใช้เรื่องของเอ่อ Data Technologist นะคะเรื่องของ Data Scientist Geographer นะคะแล้วที่สำคัญคู่ขนานกันไปนะคะเราทำงานร่วมกับนักสังคมศาสตร์นะคะ Social Scientist นักรัฐศาสตร์นะคะแล้วก็นักสื่อสารมวลชนเนี่ยอันนี้เป็นศาสตร์สำคัญที่คิดว่าเรื่องเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันก็ มีความสลับซับซ้อนนะคะการที่จะต้องมีการร่วมมือกันนะคะกับศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะอันนี้มีความสำคัญมากในการที่จะทำให้โครงการของเมืองเนี่ยประสบความสำเร็จได้